ข้าวผัดไข่ครับ มื้อนี้ครับ วันนี้ใส่ไข่สามฟองเลยครับผม มีหมูครับ เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมให้หอมเลยก่อนนะครับเริ่ม กระเทียมเหลืองแล้วใส่หมูลงไปเลย เจียวให้หมูเหลืองเลยนะ ตอนนี้หมูเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแยกไว้ข้างๆเลยฮะ แล้วก็คนไข่ให้แตกสักครู่นะครับ เริ่มข้าวไปครับหนึ่งห่อ สองห่อ สามห่อ ตอนนี้เราก็คนแล้วครับผม ตอนนี้ก็คนจนได้ที่แล้วนะครับ เราจะใส่มะเขือเทศหอมใหญ่คะน้าลงไปครับผม เต็มกระทะเลยครับ รสดี น้ำตาลทราย ฝาเขียว น้ำปลา อูมามิ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะครับผม ช่วงปรุงนะ ลำบากนิดนึงครับ จับมือนึง <laughs> ถ่ายมือ นี่ครับ เราใส่ซอสดำเพิ่มสีไปนิดนึงครับ สุดท้ายนะครับ พริกไทยป่นลงไปครับ แล้วแต่ชอบนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ฮะ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน
มารตี เทวพรหม คู่หมั้นคุณชายพุทธิพัฒน์ จุฑาเทพ ถ้าคุณมณีคือหม่อมหลวงมารตี เทวพรหมจริงๆ พ่อของขวัญก็คือ
ยอด